ไปแล้วครับ
แก้ปัญหาคนจน
เอาปรบมือและส่งเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งครับร้อยตำรวจเอกดรนิติภูมินวรัตน์ครับพี่น้องครับ
ท่านที่เคารพครับ ผมนิติภูมินวรัตน์นะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ย ผมก้มไปหยิบแบบดอกกุหลาบ มีหลายท่านบอกว่าคุณนิติภูมิ อย่าทิ้งประชาชน แล้วมีอยู่ท่านหนึ่งนะมองตาผมแล้วก็บอกว่านิติภูมิ อย่าลืมกดอำคนยากคนจน คือผมอยากจะเรียนว่า เรื่องลืมคนยากคนจนเนี่ยนะมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของผม ที่ผมเลือกมาอยู่แบบพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะ ก็เพราะว่าพื้นฐานดั้งเดิมของตัวผมเองนั้นก็เป็นคนยากคนจน ผมปราศรัยแบบทุกแห่งนะไปพูดจากับผู้คนแบบทุกแห่งอ่ะ ผมมักจะบอกว่าตัวผมเองนั้นเนี่ย มาอยู่คือผมมาจากครอบครัวที่ทุกกิจกรรมเนี่ยแบบทำบนพื้น บนพื้นจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะหุงหาอาหาร ไม่ว่าจะทาน ไม่ว่าจะทานอาหาร ไม่ว่าจะทำการบ้านนะ ก็ต้องเอาหมอนเนี่ยมารองหน้าอก แล้วก็ทำการบ้าน ผมอยากจะเล่าให้ท่านฟังอย่างแบบไม่อายอะ ว่าผมนั้นนั่งโต๊ะเรียนครั้งแรกอะ เมื่อตอนไปเรียนชั้นประถมหนึ่ง ที่โรงเรียนวัดซึ่งล่าง อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี แล้วที่บ้านผมนะ ทุกกิจกรรมนี่นะครับทำด้วยแฟบ ไม่ว่าจะซักผ้าไม่ว่าจะล้างจาน หรือไม่ว่าจะถูตัวครับแม้แต่สระผม ผมอยากจะเรียนว่าทุกอย่างเนี่ยแต่เดิมทำด้วยสบู่แบบซันไลต์ หลังๆนี่ผมก็ทำด้วยแฟบ ผมเรียนกับท่านทั้งหลายอย่างไม่อายครับ ว่าผมนี่ใช้แชมพูสระผมครั้งแรก เมื่อตอนได้รับทุน ไปเรียนชั้นมัธยมปลายอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศแบบออสเตรเลีย ดังนั้นเนี่ย คนที่มีพื้นฐานอย่างผม ผมก็ต้องเลือกเข้าพรรคแบบเพื่อไทยนี่แหละครับ เพราะว่าเป็นพรรคที่ดูแลประชาชนแบบคนทั่วไป เป็นพรรคที่คนชนชั้นของพ่อแม่พี่น้องผม เรียกว่าสามารถจะดูแลคนของแบบพ่อแม่พี่น้องผมได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมชอบนโยบายแบบของพรรคเพื่อไทย เมื่อเราเอานโยบายของแต่ละพรรคมาดูนี่นะครับ พรรคที่สามารถจะขับเคลื่อนประเทศ ให้ขยับไปข้างหน้า ให้เป็นประเทศที่พุ่งกระจูส่งตู่จัมโบ้ได้นั้น มีเพียงพรรคเดียวเท่านั้นแหละครับ เป็นพรรคเพื่อไทย ท่านทั้งหลายก็คงจะทราบว่าผมเขียนหนังสือพิมพ์แบบไทยรัฐ ไทยรัฐนี่เป็นหนังสือพิมพ์ที่วันหนึ่ง พิมพ์ก็ประมาณหนึ่งล้านฉบับ วันไหนแบบลอตเตอรี่ออกอะ ก็วันหนึ่งประมาณหนึ่งล้านสองแสนฉบับ บางวันก็ไปวันหนึ่งหนึ่งล้านแบบสี่แสนฉบับ อ่านกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับ ลุงอูลุงชูลุงผันแต่มั่นจะมีลุงอ๋อตาอ้อมพี่นรินทร์สมศักดิ์คุณสมัครเสียไปแล้วนะเอาเป็นคุณเฉลิมก็อ่านอีกคนด้วยเหมือนกันครับ อ่านกันมากมายขนาดนี้ ทำให้ผมเนี่ยต้องตระเวนไปตามประเทศต่างๆ เพื่อจะหาข้อมูล มาเขียนรับใช้ ท่านผู้อ่านครับ เวลาผมเดินไปตามประเทศต่างๆผมเดินไปตามทางประเทศต่างๆเนี่ยนะ ผมก็จะเก็บข้อมูล แล้วก็ดูว่าสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยบ้างฮะ ผมอยากจะเรียนนะครับว่าในระยะหลังๆนี่นะครับสิ่งที่มันเศร้าใจแบบสำหรับผมก็คือว่า ศักดิ์ศรีแบบของประเทศไทย สถานะแบบของประเทศไทย ในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยมันช่างตกต่ำแบบมากจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะกับประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นลาว เป็นกัมพูชา หรือว่าเป็นประเทศเวียดนามหรือแม้แต่เป็นประเทศแบบพม่าก็ตาม ย้อนหลังกลับไปแบบในอดีตนะ เราเป็นประเทศที่มีสถานะที่เขาแบบชื่นชม แต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ ในห่วงช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เรากลายเป็นประเทศที่ ไปไหนก็ต้องเอาปี๊บกุมหัว คนก็มักจะถามว่าทำไมถึงต้องมาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันด้วย เป็นประเทศที่มีพรมแดนประชิดติดกันแท้ๆมันน่าจะสมัครสมานแบบสามัคคีกันไว้ นี่วันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็กำลังใกล้จะมาถึง วันนั้นน่ะเราทั้งสิบประเทศครับ ก็ต้องถือกติของช่างตัดผม นั่นหมายความว่าหลายหัวแบบดีกว่าหัวเดียว เราจะอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วครับ มันต้องชุมนุมสมศีรษะกัน มันต้องกลายเป็นเหมือนกับทางสภาพยุโรปเขา ไม่ว่าไทยไม่ว่ามาเลเซียเขมรลาวเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ในทำนองเนี่ย แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นโชคร้ายของประเทศยังไงอะ ถึงได้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศบางคนเนี่ยนะ มันแย่จริงๆที่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาหมดนะครับ ไอ้คำว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ย มันก็ต้องไปสร้างสัมพันธ์คือมันต้องไปสร้างความสัมพันธ์แบบระหว่างประเทศ มันต้องไปเจรจาตะอวยกับเขา สิ่งใดก็ตามถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่พอใจ คนในแวดวงกระทรวงการต่างประเทศทั่วโลก เขาก็จะทำปากนิ่งๆเขาจะต้องนั่งนิ่งแบบยังกะลิงป่วย หรือไม่ก็ต้องนั่งก้มหน้า คือไม่มีใครแล้วครับที่อ้าปากมาเห่าหอนไปอย่างนั้นนะ แต่มันมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบางคนนะ ที่ไปเห่าหอนแล้วก็ทำความเสื่อมเสียมาสู่ประเทศชาติบ้านเมืองเรามากจริงๆท่านทั้งหลายครับ มีเรื่องบางเรื่องที่ผมอยากจะเรียนแบบให้ท่านฟังนะ อย่างกับประเทศพม่าเนี่ย เราก็มีพรมแดนแบบประชิดแบบติดกันนะ ในประเทศไทยของเราเนี่ยเราก็ซื้อแก๊ส จากประเทศพม่า ประเทศพม่าเขาก็ขายแก๊สให้เรา ต่างคนก็ต่างได้ประโยชน์ครับ เราเองก็ได้แก๊สในราคาถูกที่มาผลิตแบบกระแสไฟฟ้า พม่าเองเขาก็ได้สตังค์จากการขายแก๊ส แล้วก็เอาไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง แต่วันดีคืนดีนะครับ มีรัฐมนตรีบางกระทรวงของบางประเทศนะ ไปพูดจายังไงไม่รู้ครับ ไม่เข้าหูเขา พูดครั้งเดียวก็ก็ยังที่จะให้อภัย แต่นี้พูดซ้ำๆซากๆมากมายหลายครั้ง วันหนึ่งมีนายทหารยศพันตรีเขาไม่พอใจ เขาคุมลูกน้องของเขาเขาบอกเขาไม่เชื่อแล้วแบบผู้บังคับบัญชา แต่เขาต้องการจะสั่งสอนรัฐมนตรีแบบ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ของประเทศที่มีพรมแดนประชิดแบบติดกันครับ เขาก็เลยเดินทาง ไปที่ไอ้ท่อแก๊ส ตรงที่มันมีไอ้วาล์วแก๊ส แล้วก็ไปบิดไอ้วาล์วแก๊สนั้นนะครับเขาบอกไม่ให้ใช้แล้ว เราให้แก๊สกับประเทศนี้ใช้ ใช้ไปใช้มาเขาก็เอามาด่าเรา เขาปิดวาล์วแก๊สนั่นเองครับ ปรากฏว่าที่จังหวัดราชบุรีนั้น ไม่มีก๊าซครับพอไม่มีก๊าซจะมาปั่นกระแสไฟฟ้า ไอ้ไฟฟ้าก็ตกสิครับ ก็เดือดร้อนกับเขื่อนสองเขื่อน ที่อยู่ในจังหวัดแบบกาญจนบุรี ก็ต้องมีคำสั่งครับ ไปเปิดเขื่อนแบบอย่างด่วนทีเดียวนะท่านทั้งหลายครับ ไม่ทราบว่าท่านเคยได้ยินไหมครับ ที่ว่าน้ำท่วมจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ผู้คนก็เดือดร้อนกันมากมายอะ นี่มาจากความปากไม่ดีของคนบางคนแบบเท่านั้นเองครับ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะ ฟังเรื่องอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบน่าเศร้ามาก แต่พรรคเพื่อไทยครับ เราไม่คิดอะไรอย่างนั้นนะ เราคิดว่าจะต้องสร้างความสัมพันธ์ กับบรรดาประเทศแบบเพื่อนบ้านของเราครับ เราถือกติว่า รู้อะไรก็ไม่สู้รู้จักกัน เราก็ต้องพาตัวเราเองอะ ไปรู้จักกับรัฐมนตรีประเทศลาว ไปรู้จักกับรัฐมนตรีประเทศแบบกัมพูชา ไปสนิทชิดเชื้อกับรัฐมนตรีประเทศเวียดนาม ไปทำความรู้จัก กับรัฐมนตรีประเทศแบบพม่า แล้วก็ถือว่าชุมนุมสุมศีรษะช่วยกันทำงาน ที่ผมเรียนแล้วว่าต้องถือกติว่า หลายหัวแบบดีฝ่าหัวเดียว ในประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยครับ มีแม่น้ำบานเบอเยอะแยะ เดี๋ยวนี้เขาก็กั้นเขื่อน ท่านไปดูในประเทศลาวสิครับแม่น้ำบานเลยฮะ ทางรัฐบาลจีนก็ก็ลงแบบมากั้นเขื่อน ในประเทศพม่าครับลุ่มแม่น้ำสะตงตอนบน แม่น้ำสารวิน ก็แม่น้ำโอ้มันไหลเชี่ยว มีลำธารประสานสายน้ำไหลมาเป็นเป็นลำน้ำใหญ่ๆครับ ในประเทศเขมรนี่ก็มีแม่น้ำโขง ในประเทศกัมพูชาครับ แม่น้ำที่พรมแดนประชิดติดกับจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดเนี่ยลองไปดูสิครับ แม่น้ำปังลุงแม่น้ำอันดงตึกแม่น้ำตาไตแม่น้ำสะเรอัมเบินแม่น้ำกลางคืน แม่น้ำต่างๆเหล่านี้ครับ รัฐบาลจีนเขาก็ส่งบริษัทวิสาหกิจของเขา มากั้นแม่น้ำแล้วก็ทำเขื่อน แล้วก็ก็ผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วเขาก็ขายแบบขายกระแสไฟฟ้าเขาไม่ต้องการน้ำเหล่านั้นไปใช้ทำการเกษตรกรรม แต่มาทั้งซีกประเทศไทยในภาคตะวันออกจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองจังหวัดชลบุรีแบบเราขาดน้ำครับพรรคเพื่อไทยเรามีสติปัญญาเราคิดว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะเอาน้ำเหล่านั้นมาใช้แบบในประเทศไทย ในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของบางพรรคคิดแต่ว่ากูจะทะเลาะอะไรกับมึง แต่พรรคเพื่อไทยของเราคิดว่าเราจะมาทำงานร่วมกันได้ยังไง สิ่งใดที่เขาไม่ใช้ เราก็อยากจะระบายต่อมาใช้แบบในประเทศไทย ดังนั้นเดี๋ยวนี้พรรคเพื่อไทยเราก็มีโครงการว่าเราจะนำน้ำจากเขื่อนของประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะเป็นพม่าระบายมาใช้แบบในประเทศไทยทั้งการอุปโภคแบบบริโภคทั้งใช้ในการเกษตรกรรมทั้งใช้ในการอุตสาหกรรม ท่านทั้งหลายครับ วันนี้จะเห็นว่ามีแม่น้ำใหญ่บานเบอเยอะแยะ พรรคเพื่อไทยของเราก็คิดว่า เราจะต้องขุดคลองใหญ่ๆครับเพื่อที่จะเชื่อมแม่น้ำใหญ่ต่างๆเหล่านั้น นี่หมายความว่าเป็นการยิงปืนนัดเดียว นกตกลงมาทั้งฝูงเลยนะครับ การที่เชื่อมคลองต่างๆกับแม่น้ำกับเหล่านั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำการชลประทานได้ สามารถจะให้เกษตรกรนั้น ได้มีน้ำใช้แบบทางการเกษตร นอกจากนั้นผมอยากจะเรียนว่าการขนส่งอะไรล่ะครับมันจะถูกมันจะดีก็กับการขนส่งทางน้ำ เห็นไหมครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราคิดอะไรต่างๆแบบอย่างนี้ นอกจากนั้นแบบพรรคเพื่อไทย เราก็คิดเรื่องรถไฟแบบความเร็วสูง ท่านทั้งหลายครับวันนี้เราแพ้ลาวแล้วนะครับ เราปล่อยให้พรรคบางพรรคไปทำการบริหารประเทศ เพียงแค่สองปีเท่านั้นเองครับ วันนี้ประเทศในประเทศของเรานั้นก็ขยับถอยหลัง วันที่สิบเอ็ดแบบเมษายนที่ผ่านมานั้น ทางประเทศลาวก็มีการวางศิลาฤกษ์เขามีการเจรจากันระหว่างรัฐบาลจีนกับระหว่างรัฐบาลลาวเขาทำอะไรครับเขาทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงจากประเทศจีนลงมายังประเทศลาว แล้วประเทศของเราครับเป็นรัฐบาลมาตั้งสองสามปีเนี่ยปรากฏไม่คิดอะไรเลยนะครับ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยของเราเนี่ย เราอยากจะสร้างรถไฟแบบความเร็วสูงจากไหนครับจากกรุงเทพไปยังโคราชจากกรุงเทพไปยังชลบุรีไปยังระยองแล้วก็ต่อไปยังจังหวัดจันทบุรีการทำอย่างนี้แหละครับมันเป็นการพัฒนาประเทศมันเป็นการทำให้ความมั่งคั่งได้เกิดการกระจัดพัดพายออกไป ท่านทั้งหลายครับต่อไปในอนาคต ท่านถึงนอนตอนเช้าที่จังหวัดจันทบุรีตื่นนอนในเวลาหกนาฬิกาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเวลาเจ็ดนาฬิกาท่านมาขึ้นรถไฟแบบความเร็วสูงเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีท่านยังมาปฏิบัติภารกิจครับในกรุงเทพได้เด็กนักศึกษาบางคนเป็นนิสิตบางคนเรียนอยู่จุฬาลงกรณ์แบบมหาวิทยาลัยก็ยังสามารถไปโรงเรียนได้ทันเราทั้งหลายทั้งปวงทั้งหกสิบห้าล้านคนเราไม่ต้องมาแออัดยัดเยียดอยู่ในกรุงเทพมหานคร การทำรถไฟฟ้า การทำรถไฟแบบความเร็วสูง มันทำให้กรุงเทพของเรานั้นหลวมลง ทำให้เราไม่ต้องไปอยู่แออัดยัดเยียดแบบในกรุงเทพผมจึงอยากจะเรียนว่านี่แหละครับเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย เราต้องการทำรถไฟฟ้าในกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยแบบสิบสิบสายทั้งหมดสิบสายเนี่ยครับ ตรงไหนมีสถานีแบบรถไฟฟ้าเราก็จะทำคอนโดมิเนียมขึ้นไปถามว่าทำทำไมครับทำไปขายเหรอครับไม่ละฮะรัฐบาลไม่คิดขาย เราทำเพื่อจะให้เช่าแบบในราคาถูกถามว่าเช่าทำไมครับท่านทั้งหลายอยู่ตามชานเมืองไปทำงานกลางเมืองตอนเช้าท่านก็ต้องเสียเวลาก็ต้องเสียทรัพยากรต่างๆในการเดินทาง สู้ว่าตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ท่านก็อยู่ในคอนโดมิเนียมราคาถูกท่านกลิ้งลงมาท่านเดินลงมาจากคอนโดมิเนียมท่านก็สามารถจะทำงานได้เลยครับเย็นวันศุกร์ท่านก็มาเยี่ยมบ้านท่านเขาทำกันอย่างนี้ทั้งโลกครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนยังไงก็ตาม ประเทศที่เราต้องชมนั่นก็คือประเทศเวียดนามครับวันนี้เขาทำของเขาเรียบร้อยแล้วจากไหนครับเป็นรถไฟความเร็วสูงรถไฟฟ้าเขาก็เริ่มคิดนะครับรถไฟความเร็วสูงเขาก็มีนะครับจากกรุงโฮจิมินห์ซิตี้โทษครับจากนครโฮจิมินห์ซิตี้ไปยังกรุงฮานอยความยาวเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีทั้งหมดกี่สถานีครับยี่สิบเจ็ดสถานีเริ่มหรือยังครับเริ่มแล้วแต่ของเราอะ ปรากฏว่าในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลนั่งนิ่งยังกระลิงป่วยเลยครับไม่เคยคิดอะไรอย่างนี้เลยนะ มันน่าจะคิดตามแบบแบบพวกเขาบ้างนะครับผมจึงอยากจะเรียนว่าวันนี้เนี่ยโลกเราเขาแข่งกันด้วยความไวท่านทั้งหลาย อะไรที่เชื่องช้าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยวันนี้เขาทิ้งไปแล้วครับเราต้องคิดเรื่องความไวอย่างเดียว ดังนั้นผมมีความเชื่อว่าคนที่เคยทำธุรกิจมาก่อนนั่นนะครับจะคิดเรื่องความไวได้แล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่รวมเอายอดมนุษย์ทั้งหลายครับมาชุมนุมแบบสุมศีรษะกันพวกเราทำงานด้วยความไวเราตั้งใจจะทำให้ประเทศไทยพุ่งกระชูทรงตูจัมโบ้ ดังนั้นผมจึงขอความ อนุเคราะห์ ขอความเมตตาท่านทั้งหลาย ว่าวันที่หนึ่ง ว่าวันที่สามเดือนกรกฎาคมเนี่ยขอความเมตตาท่านทั้งหลายครับสาวเท้าเข้าคูหาไปกาหมายเลขหนึ่งแบบทั้งสองใบ กาทั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ แล้วกาทั้งสสแบบแบ่งเขต คราวนี้ครับเราต้องเอานายกรัฐมนตรีแบบเป็นผู้หญิงไปประชันขันแข่งกับเขาบ้างครับ การที่เอานายกรัฐมนตรีแบบเป็นผู้หญิงไปเนี่ยมันเป็นการส่งเสริมสถานะแบบของประเทศนะครับ ท่านดูสิครับมากมายหลายประเทศนั้นเดี๋ยวนี้เขาเริ่มหันเข้าหาความนิ่มนวล บางคนไปเที่ยวดูถูกว่าผู้หญิงจะทำงานอะไรอย่างนี้ได้ยังไง คนที่พูดจาดูถูกอะไรอย่างนั้นน่ะ มีสถานะทางสังคมทางการเมืองเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่าไม่ทราบว่าผีเจาะปากมายังไงครับ ยัง ยังไม่ทันอะไรเลยก็ไปดูถูกกันแล้วอ่ะ การที่รองนายกรัฐมนตรีท่านนั้น ไปดูถูกคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแบบในอนาคตซึ่งเป็นผู้หญิงนั้นหมายความว่าท่านดูถูกแม่ของท่านเองนะครับ ผมจึงอยากจะสื่อสารอย่างนี้แบบไปถึงท่านด้วยครับ ไม่ว่าเพศใดๆสมัยนี้มันเท่ากันทั้งนั้นแหละครับ ไปดูนายกรัฐมนตรีทั่วโลกดีครับในสภาพยุโรปเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดประเทศประเทศกรีซหรือว่าประเทศอังกฤษอังกฤษต่างๆนานาประเทศไอซ์แลนด์เนี่ย วันนี้มีปัญหาทั้งนั้นประเทศโปรตุเกสก็มีปัญหาประเทศพวกนั้นน่ะนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ชายนะครับแต่ประเทศที่ขนสตังไปช่วยประเทศเหล่านั้นน่ะก็คือประเทศแบบเยอรมนีซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิงครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะเปิดกะโหลกรองนายกรัฐมนตรีท่านนั้นครับ ให้มองไปในประเทศทางแถบยุโรปบ้าง มองไปประเทศต่างๆนานาบ้าง ว่าเขายกย่องสถานะผู้หญิงยังไงท่านทั้งหลายครับ วันที่สามกรกฎาคม ได้โอกาสพวกเราจะไปสั่งสอนไอ้รองนายกคนที่ดูถูกเพศแม่ของตัวเองเนี่ยครับ ผมจึงอยากจะชักชวน อยากจะกราบท่านทั้งหลาย อยากจะขอร้องท่านทั้งหลาย ว่าวันนี้ประเทศของเราเนี่ยถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วครับ คำหนึ่งที่ผมชอบใช้ก็คือว่าอยากจะขอความเมตตากรุณาท่านทั้งหลาย เอาพรรคเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลเพื่อจะขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็นประเทศพุ่งกระชูทรงตูจัมโบ้ครับ ท่านทั้งหลายครับ ผมนิติภูมินวรัตน์ มาจากคนที่มีสถานะ เรียกว่าถ้าเป็นสถานะทางสังคมนะสถานะแบบทางเศรษฐกิจนะครับก็มาจากสถานะที่แย่กว่าพวกท่านทั้งหลาย แต่ผมมาทุกวันนี้ได้นะ ก็เพราะว่าผมมีจริยภาพแบบทางชนชั้นหมายความว่าผมใช้การศึกษาเนี่ยขยับตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ เช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยครับ เรามองไปในแผ่นดินเนี่ย เราอยากจะพัฒนาเราอยากจะพัฒนาประเทศ ด้วยการใช้การศึกษา แต่เป็นการศึกษาที่ต้องมีสามอย่างด้วยกัน เราต้องการจะให้เยาวชนคนไทยของเรานั้นมีอยู่สามสถานะ ในสถานะแรกครับก็มีวิญญาณไทย ในสถานะที่สองแต่ต้องใจสากลคำว่าใจสากลไม่ได้หมายความว่า เราไปตามฝรั่งนะ แต่หมายความว่าเราเข้าใจประเทศต่างๆทั่วโลก แต่อีกสถานะหนึ่งก็คือว่าต้องมีตัวตนเทคโนโลยี ดังนั้นท่านจะเห็นว่าในนโยบายของพรรคเพื่อไทย เรานึกถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตเรานึกถึงเรื่องแบบ ไวไฟ เรานึกถึงเรื่องพวกแท็บเล็ต พี ซี ต่างๆนานาท่านทั้งหลายครับผมคงไม่ใช้เวลามากแล้วเพราะเรากำลังรอพระเอกของเรา คือนาวาอากาศเอกนฤทธิ์แบบนาครทัพท่านผู้นี้แหละครับ จะเป็นตัวแทนของเราไปนั่งในสภาผู้แทนราษฎร เราทั้งสองคน แล้วรวมทั้งหลายๆคนที่สมัครในนามพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ เราต้องการเข้าไปในสภาเราอันงานอันดับแรกๆของเรา ก็คือการยกมือให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย ท่านทั้งหลายครับ ผมนิติภูมินวรัตน์ไม่ใช้เวลาท่านมากแล้วครับขอโอกาสนี้ กราบท่านวิงวอนท่านขอความเมตตากรุณาจากท่านขอขอบพระคุณมาก ขอขอบพระคุณมากครับขออนุญาตลาไปก่อนนะวันนี้ต้องขอโทษเลยครับพูดตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าจนถึงปัจจุบันครับจนคอแย่จริงๆนะขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับลาไปแล้วครับลาไปก่อนนะครับ
นี่ก็คือคอลัมนิสต์ระดับโลกครับร้อยตำรวจเอกดรนิติภูมินวรัตน์ครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่แหละฮะเรียนเชิญเลยนะครับท่านใดที่ต้องการมอบดอกไม้มอบกำลังใจนะครับ ให้กับร้อยตำรวจเอกดรนิติภูมินวรัตน์ครับวันนี้มาเยือนพวกเราถึงสายไหมครับมาที่ สนามกีฬานะครับเคหะชุมชนนะครับอเงินที่สายไหมแห่งนี้ก็เรียนเชิญนะครับท่านใดที่ต้องการอยากจะมามอบดอกไม้มอบมาลัยน้ำใจนะครับเพราะว่าคนดังระดับโลกครับผมฟังอยู่ด้านหลังเนี่ยรู้สึกเลยนะครับว่าเหมือนอ่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหลายตอนครับแล้วก็เป็นการติดดาบทางความ